มาถึงเรื่องล่าสุด
ไคลแม็กซ์ของวันนี้ดีกว่า
กันดีกว่าเรื่องล่าสุดที่ฉายของ
<chuckles>
Marvel จนถึงทุกวันนี้ก็คือ Thor Love and Thunder หรือว่า Thor ภาค 4 นั่นเองนะครับ
อืม ครับผม
ก็ Thor ภาคนี้นะครับ ก็เล่าหลังจากนี่เลยเนาะEndgame ที่ว่า Thor ไปเดินทางกับพวก Guardian นะครับ
ใช่ครับ เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่
แล้วก็ ค้นหาตัวเองนะครับประมาณนั้นกูพูดแค่นี้แหละ
ถูกต้อง <chuckles> ประมาณนี้นี่คือเรื่องย่อของมัน
<laughs> เดินทางเพื่อค้นหาตัวเอง ใช่ใช่
เรามาบอกความรู้สึกโดยคร่าวๆหลังจากที่ได้ไปดูกันมาแล้วกันเพราะมันอยู่ในช่วงห้ามสปอยล์อย่างที่เราบอกไปแล้วเราก็จะไม่สปอยล์นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
โอเคแต่เรื่องนี้คือให้ความรู้สึกดีงามมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องแล้วก็จุดแหล่งของเรื่องที่มันเล่าถึงเรื่อง คอนเซปต์หลักเกี่ยวกับ Love and Thunder อะไรของมันทั้งหลายแหล่ถูกเล่ามาได้ดีงามดีเยี่ยมนะครับก็ตัวละครนี้แอบน่าเสียดายที่ผมคิดว่ามันเล่นอะไรได้อีกเยอะแต่ว่าถือว่าแย่ไหมไม่เป็นตัวละครตัวร้ายที่ผมชอบมากและเล่ามาได้ดีมากเรื่องในเรื่องอาจจะไม่ได้แบบยิ่งใหญ่เวอร์วังมากแต่ว่าสเกลในเรื่องมันถูกเล่ามาให้ยิ่งใหญ่
อืม อืม
นะเขาอาจจะทำจุดนั้นได้ไม่ถึงมากนะแต่ว่าบอกเลยว่าจุดเด่นของ ผู้กำกับคนนี้คือเรื่องมุกตลกและก็นำเสนอมุกตลกหลายๆคนบอกว่าเลี่ยราดเนาะแต่ว่าผมกับนุกคิดเหมือนกันและคุยกันแล้วว่า
อืม
แม่งนำเสนอได้ดีโคตร
เออเขา
โดยเฉพาะแพะ
วางจังหวะได้ดีครับ เขาวางจังหวะในการปล่อยมุกตลกออกมาได้ดีนะ
ดี
ในจุดที่ควรปล่อยเขาปล่อยเต็มที่
ขัดอารมณ์ อา
ในจุดที่ไม่ควรปล่อยไม่มีเลย ช่วงนั้นไม่ตลกเลย
ไม่มีเลย
ใช่
ใช่
เออ เขาก็ ผมรู้สึกว่าผู้กำกับคนนี้มีของเว้ย คือนำเสนอความตลกแล้วมันทำให้เรา enjoy ในการดูหนังได้อยู่แล้ว แต่ซีนที่เขาจะนำเสนอเรื่องอื่น
อืม
เรื่องอื่นๆมาทั้งเรื่องของ ภาพการต่อสู้อะไรพวกนี้ก็นำเสนอออกมาได้ดีนะ เออ การนำเสนอมุมภาพ มุมกล้อง การต่อสู้ตัวละครใช้พลังอะไร เขาก็จะใช้อย่างนั้นให้เราเห็น มันไม่เหมือนไอ้ Doctor Strange เว้ยที่เราว่าคิดว่าทำไมมึงไม่ทำอย่างนั้นวะทำไมมึงไม่ทำอย่างนี้วะระหว่างดูกับการต่อภาคนี้ผมไม่รู้สึกอะไรเลยผมรู้สึกว่าเขายังเป็น Thor คนเดิมที่เราดูมาตลอดเขายังทำอะไรแบบเดิมที่เราดูมาตลอดนี่แหละคือการกะสเกลพลังที่ถูกต้องไอสัตว์
ใช่
<laughs> มึงต้องรู้ว่าตัวละครทำอะไรได้
เออ เยี่ยม
เออ
แวบเนี่ยมันเข้าใจหรอก
อ่ะเขาเข้าใจตัวละคร
คือดีงามที่เป็นผู้กำกับคนเดิมแล้วก็เขาเข้าใจตัวละคร Thor จริงๆเว้ยอันนี้คือเจ๋งจริง
อืม ใช่ และเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะ เขารู้ว่า เขาจะเล่าเรื่องอะไรในหนังเรื่องนี้ อืม นั่นแหละ
สิ่งที่นุกกับผมพูดมาตลอดเลยนะคอนเซปต์ของเรื่องคืออะไรเข้าใจมันและเล่ามันถึงปลายทางของเรื่องได้ดีโดยที่ยึดในคอนเซปต์เดิม
เออ ใช่เขายังเล่าคอนเซปต์นี้ได้ทั้งเรื่อง
ดีจริงๆ
เราดูชื่อภาคว่า Love and Thunder คุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมถึงชื่อเรื่องนี้ในตอนจบอ่ะ มันดีมากเลยนะเว้ย
เข้าใจเลยจริงๆเข้าใจทั้งเรื่องเลยเข้าใจทั้งเรื่องเลย
อ่า
ชื่อภาคนี้คือเหมาะกับเรื่องนี้จริงคุณรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเกี่ยวกับเรื่องความรักเพราะมีเจนมาขนาดนี้ซึ่งเขาเล่าตรงนั้นได้ดี
อืม
มากๆครับ
ครับผม เนาะ
อืม
ถ้าให้พูดสำหรับหนังเรื่องนี้นะ
งามดีงาม
ผมให้ก่อน ผมให้ไว้ที่ หนัง ดี ผมยังไม่ให้ถึงขั้นโคตรดี
อา เข้าใจความรู้สึกโอเค
เออแต่มันเป็นหนังที่ระหว่างดูอ่ะผม
ครับผม
enjoy ตลอดเลยสนุกสนุกกับการดูคือเราดู Doctor Strange อ่ะมันเป็นความรู้สึกเข้าโรงครั้งล่าสุดตอน Doctor Strange เข้าไปแล้วออกมาแล้วแบบหดหู่แต่ครั้งเนี้ยผมเข้าโรงไปแล้วออกมาเต็มไปด้วยความ
อืม
แน่นอยู่ในข้างในอกอยากจะพูดคุยอยากจะชื่นชมเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ๆ Doctor Strange แม่งทำลายทุกสิ่งทุกอย่างใน phase นี้จนผมสิ้นหวังไปแล้วผมแตกสลายไปแล้วผมคุยกับนุ๊กแม่งคือแบบกูจะไม่ดูหนัง Marvel อีกต่อไปแล้วถ้าเรื่องนี้แม่งเหี้ย <chuckles>
อันนี้ผมสาบาน
ตอนก่อนเข้าโรงก็ยังคุยกัน
ก่อนเข้าโรงแม่งพูดเลยไอ้เหี้ยถ้าเรื่องนี้เหี้ยอีกเนี่ยกูไม่ดูหนังมาเวลแล้วนะเว้ย
เออ
<laughs> เออ
แม่งมาถึงจุดนี้แล้วสำหรับคนรัก comic อะนึกออกเปล่านี่คือ Trinity Trinity สำหรับ Marvel Trinity DC อย่างรู้ Wonder Woman Batman Superman แต่ว่าอันนี้คือ Trinity ของ Marvel Trinity Marvel คือ โล่ค้อนเกราะ ก็คือ Iron Man
โลก คร้อนเกาะ
กัปตันอเมริกาแล้วก็
อืม
Thor
อืม
นี่คือเรื่องราวของ Thor ที่เป็นตัวละครหลักใน Marvel ที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กใช้คำนี้แล้วกัน
อืม
เด็กไหมวะเออนั่นแหละ <chuckles> โอเค เรารู้จัก
อ่า
Thor มานานแสนนานและ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะไปถึงจุดไหนได้บ้าง
อืม
เรื่องเนี้ยมันคือ สำหรับถ้าคุณดู tier ของผมอะ Thor แม่งไม่เคยมาถึงจุดที่ดีได้เลย
เอาเหมือนกูเลย
แต่เรื่องนี้แม่งคือได้ เรื่องนี้คือทำได้ครับนี่คือหนังดี
อ๋อ โอเค หนังดีโอเค
หนังดี มาอยู่ เรียกได้ว่ามาอยู่เคียงข้างกับ Iron Man กับกัปตันอเมริกาได้แล้ว
เออจากที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย
เออ ใช่
อืม
เรารักตัวละคร นี้อย่างมากและหนังเรื่องนี้ผมให้เลยว่าแม่งดีจริงทุกคนควรดู
อืม
นะครับ
ใช่ครับควรค่าควรค่าอันนี้เชียร์เหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องเนี้ยเหมือนกับว่า
อา
เราไปดูหนังอ่ะอย่างที่บอกครับพวกผมจะชอบหนังที่เวลาเราออกมาจากโรงเราได้อะไรกลับมา เรื่องนี้มันไม่ได้มีแต่ความตลกเว้ยไม่ได้ไม่เดียวมีแต่ความบันเทิงนะ
อืม
มันได้ ปรัชญาได้อะไรที่สอนเราออกมาจากในนั้นด้วย
ใช่ รสคำนี้ได้แล้วก็ได้อะไรกลับมาจาก ตอนดูจริงๆแม่งเต็มเปี่ยมไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างแต่พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวแม่งสปอยล์
อืม อืม
<sighs> เอาเป็นว่าแม่ง ดีแก <chuckles>
ครับผมดีมากดีมากเป็นเรื่องที่ดีมากและเชียร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ครับผม แม่งแอบคันปากอีกแล้วเนี่ยแอบคันปากอีกแล้ว
<laughs>
เกาไอ้เหี้ยเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับผมนะขอบคุณมากเลย
เออเออเออโอเคโอเค
โอเคนะเดี๋ยว